ครับ อยากจะคุยเหรอ หืมอยากจะคุยเหรอ อยากคุยเหรอครับ หืมใช่ไหม อยากพูดเหรอ อยากคุยเหรอ หืม อยากพูดเหรอครับหืม เหรอ ทำไมนะ ยิ้มหวานกัน อยากพูดเหรอ อืม อะไรครับ เหรอ ยิ้มหวานหน่อย จริงอ่ะ หืม ยิ้มยิ้มหวานก่อน ทำไม มองโทรศัพท์ทำไมอ่ะ อยากเล่นเหรอ เอาแบบพี่พัดเหรอลูก